ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้ที่เอาชนะทีมชาติไทยไป สามต่อหนึ่ง คู่ในศึกแบดมินตันทีมหญิงเอเชียนเกมรอบรองชนะเลิศ งานนี้ไร้เงารัชนกอินทนนท์เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งมาในครั้งนี้เกาหลีใต้ถือว่าเป็นเต็งสองของรายการ และดีกรีถึงแชมป์อูเบอร์คัพปี สองพันยี่สิบสอง คู่แรกไปเริ่มด้วยหญิงเดี่ยวมือหนึ่งหมิวพรปวีมืออันดับ สิบสอง ของโลก พบกับอันไซยองมืออันดับหนึ่งของโลก จากสถิติที่ผ่านมาหมิวพรปวีไม่เคยเก็บเซตจากอันไซยองได้แม้แต่ครั้งเดียว แต่คราวนี้เธอเล่นด้วยความมั่นใจ แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของนักแบดมือหนึ่งของโลกไม่ไหว แพ้ไป สองต่อหนึ่ง เกม มาถึงประเภทหญิงคู่มือหนึ่ง กิฟจกลพันธ์จับคู่กับวิวระวินดา คู่มืออันดับ สิบ ของโลกของไทย ก็แพ้ให้กับเบคฮานาและลีโซฮี คู่มืออันดับสองของโลกไป สองต่อหนึ่ง เกมเช่นกัน มาถึงคู่ที่สาม ประเภทหญิงเดี่ยวมือสอง คิมบุษนันท์มืออันดับ สิบหก ของโลก เบียดเอาชนะคิมกาอึนมืออันดับ สิบแปด ของโลกไปแบบสนุก สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ทำให้ไทยไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง คู่ มาถึงคู่ที่สี่ ประเภทหญิงคู่มือสอง อันนาและมูนาคู่พี่น้องมืออันดับ สิบเอ็ด ของโลกจากไทย ก็แพ้กับคิมโซยองกับคองกียอง คู่มืออันดับสามของโลกไป ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้ทีมสาวไทยพลาดท่าตกรอบ อดเข้าชิงเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ทำได้ดีที่สุดแค่เหรียญทองแดง แต่อย่างไรก็ดี แฟนแบดมินตันชาวไทยก็ไม่มีใครคอมเมนต์รุนแรงกับทีมสาวไทยเลย เนื่องจากทีมเกาหลีใต้นั้นเป็นถึงมืออันดับสองของรายการ แถมยังมีหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลก และหญิงคู่ที่เป็นถึงมืออันดับสองและอันดับสามของโลกอีกด้วย เราต้องตามลุ้นตามเชียร์ทีมนักแบดมินตันสาวไทยในรายการต่อไป ส่วนในกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้ยังเหลือประเภทบุคคลที่ยังมีโอกาสลุ้นอีกหลายเหรียญด้วยกันนะคะ